สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชลก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันอีกแล้วนะคะ วิธี ปลูกบอนสียังไง กระถางแบบไหนที่บอนสีชอบนะคะ เพื่อนเลือกดูเลยนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ แต่ด้านส่วนตัวแล้วนะคะ ก็จะดีทุกแบบนะคะ ดีทุกแบบเลย ดีคนละแบบ ดีทุกแบบ แต่ดีคนละอย่างนะคะ สำหรับบอนสีที่กุหลาบแดงใช้อยู่นะคะ ที่ปลูกมากที่สุดก็คือจะเป็นกะละมังนะคะ เพราะว่าสาเหตุที่ใช้กะละมัง เพราะว่ายกย้ายง่ายไม่หนักมากนะคะ ที่กุหลาบแดงชอบใช้ เป็นกะละมัง ลูกละ ยี่สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า แล้วแต่นะคะ ก็มีหลายเกรดอยู่นะคะ และสำหรับการที่ปลูกในกระถางก็จะมีตั้งแต่กระถางเล็กจนถึงกระถางใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย ก็มีหลายแบบเหมือนกันนะคะ เนี่ยก็ปลูกไว้นะคะ แต่หลักๆแล้วก็จะปลูกใส่กะละมังนะคะ กะละมังลูกละยี่สิบบาท พอเหมาะ ยี่สิบห้าบาท สามสิบบาท ก็ตามสัดส่วนนะคะ เพราะว่าการที่เราปลูกบอนสีแต่ละต้นเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ บางต้นเนี่ยเราเลือกปลูกเฉพาะ ต้นที่เราอยากจะปลูกให้เขาเป็นพุ่มแบบไหนเลือกสามารถเลือกได้นะคะ และสำหรับคนที่อยากจะปลูกใส่กระถางสูงๆสวยๆก็มีนะคะเนี่ย ที่จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกอแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เป็นกอแบบนี้นะคะเพื่อนๆใครที่ชอบทรงกระถางสูงก็ทรงพุ่มก็จะสูงแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยสูงแบบนี้นะคะ ทุกต้นเลยนะคะ จะทรงสูงแบบนั้นหมดเลยนะคะ และสำหรับคนที่ชอบทรงเตี้ยนะคะ ก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย เตี้ยนิดนึงนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วแต่นะคะ สามารถปรับเปลี่ยน นำไปปลูกกันได้นะคะเพื่อนๆก็จะมี กระสางกระถางเล็กๆแบบนี้เราก็ปลูกต้นเล็กๆไว้ก่อนก็ได้นะคะ รอให้เขาแตกพุ่มแตกกอ แล้วค่อยนำมาใส่กระถางใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาวน้อยประแป้ง แต่การปลูกให้เป็นพุ่มก็ก็มีส่วนนะคะ ปลูกให้เป็นพุ่มก็ได้นะคะ ปลูกยังไงให้เป็นพุ่มก็มีนะคะ เนี่ยเหมือนต้นนี้ก็เริ่มจะขึ้นสวยนะคะ สาวน้อยประแป้งอย่าคิดว่าไม่สวยนะคะ แล้วผักชีนะคะ ผักชีเราก็ปลูกได้นะคะ ใส่กระมังสวยนะคะเพื่อน นี่ค่ะก็มีหลายรูปแบบนะคะเพื่อนเพื่อนๆสามารถเลือกนำไปใช้ กับ พืชผักสวนครัวหรือว่าจะเป็นบอนสีของเพื่อนๆได้เลยนะคะ การที่ใช้กระมังหรือกระถางนี้ขึ้นอยู่กับคนปลูกแล้วกันนะคะ ความสามารถคือยกไหวไหม ถ้ายกไหวก็ปลูกกระถางจะถาวรนะคะ แต่สำหรับกุหลาบแดงนี่ก็ปลูกทั้งสองแบบนะคะ ความชอบ ปลูกทั้งสองแบบเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ชอบแบบไหนก็ปลูกแบบนั้นนะคะ และวันนี้ก็เมื่อปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะเราต้องการที่จะใส่ปุ๋ยบอนสี ใส่อะไรยังไงให้เขาถึงจะแตกกอดีมากๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะก็อยากจะรู้ว่ากุหลาบแดงใส่อะไรบ้างทำไมบอนสีถึงกอใหญ่ แล้วก็เป็นพุ่มสวยขนาดนี้นะคะพุ่มโตนะคะแล้วก็ไม่แค่ตรงนี้ด้วยนะคะก็อาจจะว่าบางคนบอกว่าพูดเยอะพูดมากนะคะแต่ แต่ความรู้สึกก็คือชอบนะคะความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะคนที่ไม่ชอบเขาก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านไปได้นะคะถ้าเราพูดเยอะก็สามารถข้ามผ่านไปได้เลยนะคะบางครั้งก็ไม่อยากจะเอามาคิดเยอะแต่ก็รู้สึกนอยนิดนึงเหมือนกันนะ <laughs> ก็มีนะคะคอมเมนต์ที่ไม่ดีก็มีนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่ดีนะคะใครที่ชมคลิปนี้แล้วคอมเมนต์มาดีๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็บางคนนะคะคิดว่าการใส่ปุ๋ยบอนสีใช้ปุ๋ยอะไรใส่นะคะได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ากุหลาบแดงใช้อะไรมาใส่ทำไมบอนสีถึงเป็นพุ่มเป็นกอได้ขนาดนี้นะคะแต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกันนะคะทำมาให้ดูนะคะวันนี้ก็จะมีสูตรเด็ดๆอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเพื่อนๆก็กดน้ำร้อนมานะคะน้ำร้อนที่ ใช้กินกาแฟนี่แหละค่ะในวันนี้กุหลาบแดงก็จะใช้น้ำร้อนอีกแล้วนะคะ น้ำร้อนในการเอาไปใส่ต้นบอนสีกันนะคะ นี่ค่ะ เมื่อได้น้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ เราก็ใส่กาแฟเข้าไปนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะเนี่ยมือเดียวนะคะก็ต้องทำแบบนี้นะคะเพื่อน นี่ค่ะ เมื่อได้กาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นตัวไหนก็ได้นะคะแต่แต่อยากให้เป็นสูตรที่สำเร็จนะคะผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ผลดีนะคะเพราะว่ากุหลาบแดงลองทำแล้วก็โอเคมากๆเลยเมื่อใส่ในน้ำร้อนแบบนี้เหมือนเราชงกินเลยนะคะแต่ว่า นี่แหละค่ะเมื่อทำแบบนี้เสร็จนะคะ เนี่ย อันนี้คือ สูตรนี้นะคะสูตรกาแฟตัวนี้ก็ ง่ายมากๆนะคะเพื่อนทำง่ายแล้วก็ได้ผล อันนี้คือสามารถเพิ่มสีให้กับบอนสีของเพื่อนๆได้ด้วยนะคะสูตรนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆก็ เอาน้ำมาถังหนึ่งนะคะ เมื่อเพื่อนๆเตรียมน้ำมาแล้วหนึ่งถังเพื่อนๆก็นำกาแฟตัวนี้นะคะเอาไปใส่ลงไปเลยนะคะใส่ลงไปในนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยใส่น้ำนะคะ เนี่ยใส่ตัวนี้น้ำประมาณ ครึ่งถังนะคะ ก็ประมาณ เนี่ยกับประมาณถังก็ถังลูกเล็กนะคะอันนี้ก็คือประมาณค่อนถังนะคะเนี่ยประมาณนี้เลยนะคะถังลูกเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ เนี่ยเมื่อได้แบบนี้เสร็จเพื่อนๆก็เอาน้ำปลาร้านะคะเนี่ยใส่ลงไปเลยสองหยดแบบนี้นะคะ หนึ่ง สองนะคะสองหยดพอนะคะต่อน้ำหนึ่งถังแบบนี้นะคะอันนี้คือสูตรที่ง่ายที่สุดที่นำมาแนะให้เพื่อนๆนะคะ แค่นี้เองนะคะ เนี่ย สูตรนี้คือเป็นสูตรที่เพิ่มสีให้กับบอนสีนะคะสูตรนี้ สูตรเพิ่มสีให้บอนสีและบำรุงบอนสีให้แตกกอเร็วสีก็จะสวยด้วยนะคะเนี่ย จากนั้นนะคะเพื่อน นำไปรดต้นไม้กันเลยค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆก็นำไปรดต้นไม้ต้นไหนที่เพื่อนต้องการเพิ่มสีนะคะอยากแนะนำว่าทำสูตรนี้แล้วคือรดได้ ทุกต้นนะคะเนี่ยเหมือนต้นนี้นะคะ อันนี้คือต้นทดลองอยู่ตลอดนะคะก็แตกกอดีมากเหมือนกันนะคะเนี่ย สาวน้อยปะแป้ง อยู่ตรงนี้ก็ทดลองไปทุกทุกทุกสูตรเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็สวยดีนะคะ ถึงจะเป็นสาวน้อยประแป้งแต่ก็เราก็สามารถที่นำเขามาอยู่บนโต๊ะได้นะคะสวยเหมือนกันนะคะนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นทุกสูตรที่เพื่อนๆต้องการนะคะแต่ว่าสูตรนี้อยากแนะนำให้ไปทำกับบอนสีที่มีสี นะคะแต่ถ้าเป็นผักสีเขียวก็ยิ่งดีนะคะสีก็จะสดแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ถ้ารดกับพืชผักนะคะจะได้สวยแบบนี้เลยนี่แหละค่ะ นี่นี่เหมือนเหมือนกันเลยนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้ไปรดต้นที่ต้องการเพิ่มสีกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ และนี่ค่ะ กุหลาบแดงจะแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะคะสูตรนี้ให้ทำกับ บอนสีที่จำเป็นจำพวกแบบสีแบบนี้นะคะที่มีสีนะคะแนะนำว่า ตัวที่มีสีจะทำให้สีจัดนะคะ นี่ค่ะ บอนสีฮกหลงต้นนี้นะคะแตกกอเก่งก็จริงนะคะแต่ตัวนี้เราต้องการเพิ่มสีให้เขานะคะ เนี่ย ใส่ไปเลยนะคะสามสี่แก้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยใส่ลงไปเลย ตัวนี้คือสูตรเพิ่มสีแล้วก็แตกกอเก่งนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยต้นแบบนี้นะคะเราต้องการที่จะ แล้วตัวนี้นะคะเพื่อนๆไล่หอย เพราะว่ามีกาแฟนะคะหอยเขาไม่ค่อยชอบนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะต้นไหนที่อยากจะให้มีสีสันนะคะ เนี่ยใส่สองแก้วสามแก้วไปเลยนะคะ และต้นนี้นะคะกุหลาบแดงทำไว้ก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆดูสีนะคะ ต้นนี้สีจะเป็นแบบนี้นะคะถ้าใช้สูตรนี้นะคะ เนี่ยต้นนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสีที่ชัดเจนนิดนึงนะคะสีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเนี่ย สีสวยมาก เพื่อนๆทำสูตรนี้รับรองว่า จะได้สีที่เข้มแบบนี้เลยนะคะ และมาดูต้นที่อันนี้จะซีดกว่านะคะเพื่อน เนี่ยแต่ว่าเคยทำไปเนี่ยใบสูตรสูตรบำรุงนะคะ แต่สีก็ยังไม่สดไม่เหมือนกับว่าทำสูตรนี้นะคะอันนี้สูตรสดทุกใบเลยนะคะเพื่อน นี่แหละค่ะเคล็ดลับที่ทำ ใครที่อยากได้บอนสีให้มีสีแบบนี้นี่ต้นนี้ทำแล้วนะคะ สีสวยนะคะเพื่อน เพื่อนๆสามารถทำเนี่ยเหมือนต้นนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ เราก็รดไปเลยอยากได้สี อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้นไหนที่เราอยากได้สี เราก็ทำไปแบบนี้แหละค่ะ สีก็จะสวยนะคะอันนี้ทำแล้วนะคะเนี่ยสีสวย ทำใหม่อีกรอบนึงก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะเนี่ยอันนี้ก็ทำแล้วนะคะสวยมาก สีสวย นะคะ ปีกกินรีเราก็ใส่ได้นะคะเนี่ย เราต้องการที่จะเพิ่มสีให้เขานะคะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับที่กุหลาบแดงเลี้ยงบอนสีแต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ สูตรแบบนี้คือไม่ต้องรดน้ำเลยก็ได้นะคะรดแล้วก็ปล่อยเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสูตรที่ ง่ายๆสามารถทำง่ายๆแล้วก็ ออกมาสวย โดยที่ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะเพราะฉะนั้นลองไปทำกันดูได้นะคะ ใครที่อดทนดูมาถึงตอนนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะลองไปทำกันดูนะคะ เป็น เคล็ดลับง่ายๆนะคะในการปลูกบอนสีให้สวยนะคะ นี่แหละค่ะ โอเคนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ที่เพื่อนๆอุตส่าห์ชมจนจบคลิปนะคะขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกันไว้นะคะ แล้วจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่นำมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ